สวัสดีครับ พบกับบัวสีเพชรฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็คือเวลาให้อาหารไก่นะครับ คือผมให้ ไปแล้วแหละ นะครับ กำลังกินเลย ในส่วนอาหารของผมนะครับ ก็คือ เราจะใช้อาหารไก่ไข่ ไก่ระยะไข่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูโปรตีนหน่อย โปรตีนตัวนี้จะ 17% นะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ อาหารไก่ไข่ ตัวนี้จะเป็น อาหารชนิด ผงนะครับ เนี่ยบดมารวมกันเลย ก็จะมีแบบนี้แล้วก็แบบเม็ดนะครับ ที่เราไม่ซื้อแบบเม็ดก็คือ เดี๋ยวปิดวิทยุก่อน ก็คือว่า ไก่มันไม่ค่อยกินนะครับ กินทิ้งกินขว้างซะเยอะ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบผงนะครับ นี่นะครับ อัตราส่วนของเรานะครับ ก็คือตอนนี้ ข้าวไม่มีราคาเนาะ จะขายก็เสียดายตังค์ เราก็เลย นี่เลย เอาข้าว มาให้ไก่กินเลยดีกว่า อัตราส่วนนะครับ ข้าว1อาหาร2นะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ ไก่ ไม่มีปัญหานะครับ ในการกินอย่างเงี้ย ไข่ก็ใบใหญ่นะครับ ก็คือ อันนี้ผมสาธิตนะครับ กินทุกตัวครับ พอดีเลย แล้วก็มาดูไข่เขานะครับ ติดนิ้ว มาดูไข่ว่า ขนาดไข่เป็นยังไง กิน อาหารผสมข้าวเปลือก ไข่ใบเล็กไหม มาดูครับ นี่แหละครับ 3 ใบเต็มมือ ใหญ่ไหม ใหญ่มากครับ นี่ อันนี้จะเป็นเวลาเที่ยงก็คือ ช่วงนี้ ไก่จะไข่ไป แล้วก็อีกประมาณ ตอนเย็นนะครับ ก็จะเก็บอีกรอบ นี่ครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ไม่ได้แบบว่า อะไร ครับ ก็มีอีก 2 4 6 ตอนนี้ก็ไก่ประมาณ30ตัวเนาะ นับไข่เมื่อกี้ก็ได้15ใบละ ต้องรอดูอีกตอนเย็นจะได้อีกกี่ใบครับ ครับ งั้นช่วงนี้ก็ขอลา เพียง เท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับก็คือของเราไม่มีอะไรนะครับ ก็นี่แหละครับ อาหารหลัก ไม่ใช่อาหารเสริมนะครับก็คือให้เป็นหลักเลยข้าวเปลือกครับ กินดีครับ ครับสวัสดีครับ